ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ກັບມາພົບກັບຂ້າພະເຈົ້າກັບມິສເຕີຕອນກີບັງພົມຄືເກົ່າເນາະ ມາໃນ E P ที่สองเนาะมื้อนี้เฮาเดี๋ยวนี้เฮามาฮอดนครปากเซแล้วเนาะทุกคน เพราะว่าวังหันเฮามาฮอดอ่า ใน E P ที่หนึ่งเฮามาฮอดอันน่ะเมืองคงแขวงสาละวันเนาะทุกคน แต่ตอนนี้เฮามาฮอดอันน่ะอ่าเมืองเมืองปากเมืองปากเซเนาะนครปากเซแขวงจำปาสักเรียบร้อย เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศตามแคมทางเนาะทุกคนว่ามันมีอิหยังแหน่ ซึ่งอยู่ทางหลังของข้าพเจ้าก็เป็นภูสะเหลาเนาะทุกคนเขาเจ้าว่าภูสะเหลาขึ้นไปจะมีอยู่ดีๆเนาะมีภูสะเหลาภูสะเหลาเออจักภูอิหยังแหละเออบ่เคยเห็นจักเทื่อ
แม่นดี
ก็
บ่
สบายดีอีกเทื่อนึงเนาะทุกคน
นี่ว่าน้ำพอง
น้ำซีเซโดน
เออตอนนี้เรากำลังมาฮอด
คนน้ำคลองมันสีนี่
อัน
นี่เด้
มัน
นะ
อันยังเคย
ฮอดน้ำฮอด
มันปลาพระเลดเนาะ
ฮอดซีโดแล้วเนาะทุกคน
บ้านอันนั้น
ศาลาพันหองคนน่ะ
เออศาลาพันหองเพิ่นตะกี้
เออศาลาพันหอง
นี่เด้ศาลาพันหอง
สลิด
นี่เนาะ มันก็เอิ้นศาลาพันห้องก็จะว่า
ปลาพระเลดเนี่ยเพิ่นเปลี่ยนเป็นโรงแรม
เออ มันเป็นโรงแรมเลยเดี๋ยวนี้เนาะ
มันมีผู้ผู้อันนั้นเลยเนาะหักษาเลยเนาะ
อยู่นครปากเซเนาะทุกคนเฮากลับมาอีก
มาขึ้นมาลงขึ้น
E P ที่สองเนาะตอนเฮาเข้าในตัวเมืองปากเซแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เราจะไปตลาดดาวเรือง
นี่ทางเส้นนะแม่เนี่ย
เออเออนั่นแหละ
เอ่อ
เขาส่งผ้ามาเสร็จนะอันนี้ออกไปตลาดจอมเพชรแน่หรือว่าทางนี้นะอันนั้นนะวัดจอมเพชรไปเอา
ในทางมา
อืมมันไปเอาพระนะ
นี่ก็เป็นอันนะฮะรูปปั้นสัญลักษณ์วัดภูนะทุกคน
เริ่มร้อนแล้วเนาะไว้ได้นี่วะ
งามๆเลย
เช้าหนาวแล้วเดี๋ยวนี้ร้อนแล้ว
โอ้ เป็นวงเวียนงาม
ปวดขาพอ
นี่เป็นตัวเมืองเนาะทุกคน มีโรงแรมมี
ดูฝรั่งครับฝรั่งไปเก
หลายๆอย่าง
ในสระอ่ะของ
เสร็จเรียบร้อย <laughs> มะขามเปียกก่อนนะ
อืมทำเปียกแล้วแต่บ้านพออีพิมพ์นั่นหลายๆนะมะขามนี่ขึ้นมาหลายกันนะกระดอจังว่ากุ๊กได้ก็เป็นห่วงอยู่
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเมืองแล้วนะทุกคน น่าจะเป็นใจกลางเมืองนั่นแหละ ตัวเมืองนครปากเซ
แซงจะได้แซงซ้าย
สิ่งน่าจะ
อ่ะ
แซงขวาโอ้
หาอะไรอืม
รู้สึกว่า
แช่
บ้านก็จะจะเป็นอันนะ
เดี๋ยว
จะเป็นระเบียบกว่ากว่าสะหวันนะเขต
เรียนถึงฮะ เจริญเนาะ
เออ เป็นเป็นเมืองบ่ใหญ่เนาะแต่ว่าแต่ว่าเจริญเจริญ
เป็นเมือง
เออ
กว่า
ดีเลย
ป้ามาเกี่ยง
ก็เขาก็เฮ็ดใหม่ได้อไฟแดง
เกี่ยงหลายๆ
ในแต่ก่อน
ຫົນທາງກໍ ກວ້າງ ດີເນາະທຸກຄົນ ແລ່ນກໍ ສະດວກ ດີ
น้าอ้อมอ้อมผู้นี่อีกแล้วเนาะเดี๋ยวเห็นผู้อันนี้นะไอ้นี่เอา
อันนี้สนามแดงอันนี้
ดวงมาบวชนะ
อืม
ฮะ
มาบวชในนี่บ่ดวงนะบ่
สนาม
อันนี้ไปตลาดบ่นี่
โอ้น
เออทางแวะ
เด้วัด
ตลาดสิขวามคลองเลยแหล้วขวามคลองไปอั่นจำปาสัก
ไปตลาดไปตลาดดาวดาวเรืองเนาะทุกคน แล้วเราสิพาไปข้ามคลองเลยเนาะไป
วัดมีพระอยู่บ่
ไปไต่ขัว มันมีขัวข้ามคลองเขาเจ้าเฮ็ดใหม่เนาะแต่กี้เป็นขัวเหล็กเนาะนั่นแหละ
เขาเล็กยังขี่บักขวามมาแล้วก็
<laughs>
ขี่เรือขี่บัก
ว่าว่าเล็กอยู่พี่
ว่าเล็กอยู่
มันลบเลขพี่
พี่
เออ
ว่าเล็กมันสิบ่ขามของขามซิ
อืม
สิ
อ่า
มันขามสำหรับอันนั้นนะขามใส่เมืองมาใส่ตัวเมือง
คนมากครับคือเรามาเสตัวนี้
อ่าอ่า
เสตัวนี้ มาจากว่า
อ่า
สลาดบ้านหนองนี่อาจ
น้ำท่วมอยู่บ่แถวนี้นะ
มาก
ที่สิท่วมมันก็บ่ท่วม
ตอนน้ำท่วมท่วมเบิดบ่
บ่เขาแห่ง
เสีย
แถวนี้บ่
ดัก
แถวนี้นะ
บ่ท่วมติ
โรมตัวเบิร์ดดาวเฮืองนี่
สิสอนได้
รวมแล้วนี่ของนี่นี่นี่ภาควัดไปนี่ของเลย
เออ เออน้ำคลองไกลเนาะมันก็เลย
ฟ้องขายลงท่วมเบิดน่ะ
ออก รถก็หลายๆจักหน่อยเนาะทุกคน
ผมเบิร์ดตลาดดาวเฮือง
เออเอ้รถอยู่นี่
หาเบียดนั้นมาอยู่หลายๆน่ะ
มันเฮ็ดเบิดเนาะเที่ยงอ่ะมันสร้างมันเจริญอีหลีไม่มีแต่จีน
เป็นแต่ไปจีนนะ
จะได้กันเนี่ยสิควบเล่นสิไปทางใดก็บ่ไป
เสียเช้านี่เราสิลงทางนั้นนะเราสิลงแล้วเสียก็ระวังนะ
ลงอยู่ตลาดเลยติ
ตลาดเฮืองมันเหรอ
แล้วตลาด
อันดาวเฮือน
นี่ดิ
รถตู้นี่เล่นในขาง
รถหลายๆเนาะทุกคน
อืม มันรถโดยสารหลายเด้เนาะแถวตลาดเนาะ
เออมันจะมีคิวรถบ้านลาวเด้
น่าจะไปจอดวางไว้
จังว่า
เออมันสิกวางบ่วะ
อ้ารถหลายดี รถหลายกว่าอยู่สะหวันนะเขตเดะนี่เนาะ มันเป็นตัวเมืองน้อยเนาะ มันมันแคบเดะบัดคนอยู่หลาย
แม่
นักท่องเที่ยวก็หลาย แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวมันก็หลายอีก
นี่มาซุบกันเหรอบ้าน
<laughs> ว้า
ไอ้ดอกรถ
โห
ระวังได้นิด
เสียมันบ่ได้ยินนะ
แล้วก็นอน
ไปเข้าตลาดนั่นแหล้ว
รถเลยอ่านี่
รถหลายๆเนาะทุกคน รู้สึกว่า
อันนี้มันก็ต้องคิว
นี่บ่ดาวเรื่องนะ
นี่นะ
รถแล้ว
แม่แล้วไม่ย่างเลย
สงสัยแถวๆนี้มันสิเป็นคิวรถหรือว่าใกล้ๆกับตลาด
ตลาดใหม่ปากเซ่แข้งจำปาสัก
ตลาดใหม่ปากเซได้นี่เนาะเขาเจ้าว่า รถมันก็เลยหลายจักหน่อย
ลงมาเสียมันก็บ่เว้า
ติดหั้นแหละ
มันบ่เห็นอะไร
เฉยอยู่ จอดให้มันเบิ่งดูหั้นลงมาเสียว่าสิ
อ่ะ
เออจอดดูตาม
จึบ
อืม
จึบ แล้วตอนนี้เราก็มาฮอดตลาดอะนะ ตลาดใหม่ปากเซแขวงจำปาสักเนาะทุกคน รถก็หลายหลายเนาะเราอยู่ระหว่างสี่แยกพอดี อยู่ใจกลางเมืองนะ ก็สิมีห้างร้านหลายเนาะ คือว่าบ้านเขาเจ้าก็มีเจริญเจริญหลายเนาะ ก็จะมีสามล้อมาหับเอาเนาะทุกคนจะว่าเจ้าจะไปไสไปไส ก็จะใส่รถจักรแล้วเฮ็ดเป็นซาเล้งออกมานะ ใส่โพชอปเปอร์พุ่นนะเฮ็ดเป็นซาเล้งก็ได้ <laughs> ອັນນີ້ເປັນ ອ່າ ຄົນເຂົາເຈົ້າຕິດລົດມານຳເນາະທຸກຄົນ ເຂົາເຈົ້າຊິ
ได้
ເຂົາເຈົ້າຊິ
ได้นะ
ເມືອບ້ານເຂົາເຈົ້າ ກຳລັງຈອດລົດໃຫ້ເຂົາເຈົ້າລົງເນາະ ສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າໃສ່ຊອບເປີເນາະທຸກຄົນ ເປັນອັນນີ້ໃຫ້ເຮົາກໍໄດ້ ຄັກກວ່າ <laughs> ດຽວຊິນັ່ງນອກເນາະທຸກຄົນ ບັດນີ້ນັ່ງນອກເພື່ອຖ່າຍວິວໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງນຳ
อ้าวอ้าว
ແລະຕອນນີ້ເຮົາກໍຮອດແລ້ວນະ ເຮົາສົ່ງຄົນເຂົາເຈົ້າລົງແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ເຮົາຊິໄປອັນນ່າ ເຮົາຊິໄປໃສບັດນີ້ ເຮົາຊິພາພາທຸກຄົນຂ້າມຂົວໄປໄປໃສ ໄປແຂວງຈຳປາສັກ ເອົາ ອັນນີ້ກໍຈຳປາສັກແລ້ວ ອັນນີ້ກໍດີ ເມືອງປາກເຊ ເອີ ກໍເມືອງ ເມືອງປາກເຊ ໂອ້ຍ ຜູ້ຫຼາຍເหี່ยวເຮັດຈັກເຮັດຫຍັງຕັ້ງເທິງ ໂອ້ຍ ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ໂຮງແຮມ ໂຮງແຮມຫຍັງວະນີ້ນະ ຄັກກະລີ ໂຮງແຮມໃຫຍ່ແຮງນີ້ ໂຮງແຮມຫຍັງບໍ່ຈັກ ຜູ້ໃດຮູ້ກໍຝາກຄອມເມັນມາແດ່ເດີ້ ອັນນີ້ນີ້ເຮົາກໍ ອັນນີ້ນ້ຳຂອງບໍ່ວະ ຄືຈະແມ່ນນ້ຳຂອງອັນນີ້ເນາະ ອ່າ ເນາະທຸກຄົນ ມັນຝາກງາມຫຼາຍເນາະ ງາມ ງາມກວ່າສະຫວັນນະເຂດຢູ່ເລີຍ ພໍພໍປານກັນເນາະ ແຕ່ວ່າບ້ານຢູ່ຢູ່ພີ້ຈະເປັນລະບຽບຮຽບຮ້ອຍກວ່າ ປະມານນັ້ນ ງາມອີ່ຫຼີ ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ວິວ ນີ້ປະມານແປດໂມງປາຍເກົ້າໂມງເຊົ້າເນາະ ເຫັນທຸກຄົນ ພູອັນກໍເອີ້ນພູຫຍັງ ພູສະເຫຼົາອະ ແມ່ນບໍ່ຈັກພູສະເຫຼົາເນາະ ເອີ ຫຼາຍພູຫຼາຍກັນເລີຍບໍ່ຮູ້ເນາະທຸກຄົນ ບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອເລີຍ ເອີ ຄັກອີ່ຫຼີ ແລ້ວກໍມີມີມີພະຢູ່ເທິງ ສົງໄສເປັນໂຮງແຮມຫຍັງນີ້ເນາະ ໂອ້ ເຮົາກຳລັງ ດຽວນີ້ເຮົາກຳລັງຢູ່ໃນສະພານເນາະທຸກຄົນ ເຮົາຊິຂ້າມໄປຝັ່ງນັ້ນເນາະ ໂອ້ ວ່າອາກອຍຢູ່ທາງນີ້ບໍ່ເນາະ <laughs> ອາກອຍ ອາກອຍຢູ່ທາງນີ້ບໍ່ ອາກອຍເນາະ ແລ້ວກໍຈັກດີ ແລ້ວກໍໄປອີກ ຫຼາຍໆຄົນເນາະ ວິກໃຫຍ່ວິກເງຍนั่นนี่แหละ นี่ครับ ฟูดเป็นดาก็มี งามมาเลยทุกคน ภาพวิว
กันหันกับหลังไม่เป็นหันกับหลัง
นี่ครับ
เออน้ำไหลลงนี่เนาะเนาะ
ถ่ายงามเนาะ
ไหลดีแล้วอันนี้มามาเข้า มานี่
ตอนนี้เขาขามมาแล้วทุกคน
ลงตักมันมาบัดเจ็บเข้าเคยเห็นน้ำไหลมีน้ำบ้าง
บ่เคยมาเถื่อนะทุกคนนั่นก็มาเถื่อเดียวเถื่อทำอิฐเนี่ย เห็นนะทุกคน เอาขามขามมาภาคนี้ก็ยังเป็นประเทศลาวอยู่เนาะ เป็นแล้ว เด็กหัวตัวนั้นนะขามนี่มาจัง ก็มีหัวหนึงเนาะ เออ ก็จะขามไปตรงนี้ก่อน จังนะก็จะขามไปบอลสองมิกเนาะ และตอนนี้เราก็มาฮอดนะนะ ฮอดด่าน ด่านเสียด่านด่านเสียภาษีเนาะเสียเสียค่าทางกันจะไปแหล้วเนาะ เออที่อยู่ในเมืองปากเซเฮานี่แหละเนาะ อ่า จะมีเนาะรถเก๋ง รถจี๊ปประมาณรถตู้รถกระบะนี่แหละยี่สิบพันกีบเนาะทุกคนเพิ่นเขียนไว้เป็นมาตรฐานเลย แล้วก็รถสองแถวรถตู้ก็ยี่สิบห้าพันกีบประมาณนี้
เออแบบไม่ไทยเลยเลย
เขาจะต้องให้เอาเอาปีเนาะทุกคนคัน คันคันบ่เอาปีแล้วมัน มันสิ
แต่อันนี้เป็นเมือง
เจ้าก็เจ้าจะบ่ให้ผ่านเนาะก็ต้องเอาปีทุกเทื่อ
เอกลักษณ์
รถจี๊ปเฮานี่รถกระบะเฮานี่ก็ประมาณ อา
เจ้าคืออาจาร่ย์เพิ่นล่ะ
ยี่สิบพันกีบเนาะยี่สิบพันกีบประมาณอยู่ อ่า หกสิบบาทประมาณหกสิบบาทนี่แหละ เห็นเนาะยันว่าพี่น้องฝั่งไทยเฮามาก็ ราคาก็จะประมาณนี้เนาะ เป็นความรู้ไว้ รถก็หลายเนาะทุกคนเพราะว่าหลายๆแขวงก็ส่วนหลายก็จะมาปากเซ มาแขวงจำปาสักเพื่อมาท่องเที่ยวก็แม่นแล้วก็เป็นแหล่งเศรษฐกิจเนาะบางคนก็มาเอาเครื่องขึ้นไปขายทางแขวงสะหวันนะเขต เนาะ ตอนนี้เฮาก็ใกล้แล้วเนาะจักหน่อยก็ฮอดคิวเฮา ก็จะจะเขียนบอกว่า กรุณาไปเทื่อละคันหรือว่ากรุณาไปเทื่อละคัน <laughs> เว้าไทยปนลาว นี่ทุกคน จะมีอ่า อิหยังเขาเจ้าเอิ้นอิหยังหมักกะเลิงงับบ่หรือมันหยังอันนี้ <laughs> บ่เคยเห็นจักเทื่อมิสเตอร์ตอนก็ได้ รถมามันสิอัดไว้เนาะคันบ่เสียเงิน เออเดี๋ยวเนาะทุกคนลักษณะแบบนี้แหละ ก็จะจะมีด่านมี เจ้าหน้าที่ก็จะท่ารับเงินอยู่แล้วเนาะ อ่า เจอ
ส่วนเราไปอยู่วัดผู้เลยนะ ที่หอดแม่น้อยๆเดียว
โอ้ย อันนี้นะ เอาออกแล้วก็ขออุกใจน้ำจ่าเนี่ยอืมเป็นด้วยเลย
อ๋อ
เออ
แล้วลงมาก็ส่วนไปอยู่วัดผู้เลยเลยไป
<laughs>
ว่าไปหอดแม่
เออ ใช้ทางไปวัดผู้
ในเวทางไป
อันนี้มันยากนี่ แม่นบอก
ข้าวแวไปเอาบอก
กันจีแมน
ว่าไทยนะ ว่าสิมา
<laughs> ลาวออโต้อ่าศูนย์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็มีเนาะทุกคน สุดยอดเลย วิวงามเลยปากเซเนาะทุกคน ตอนนี้กำลังออกเดินทางไป จุดหมาย ไปครับพี่น้อง อันนี้เป็น ก็เจ้าญาติพี่น้องกันเนาะก็เจ้าเป็น แม่ลูกครับก็เจ้าแม่ก็เจ้ามาหาเอาลูกที่ จากไปอยู่เมืองไทยประมาณ สิบกว่าปีเนาะเกือบฮอดซาวพู้นแหละ เพิ่นบ่ได้พ้อกันดนเนาะหาก็กลับมาลาวแล้วก็เลยมากักตัวอยู่แขวง จำปาสักพี่เนาะ นี่เป็นแม่เพิ่นเนาะทุกคน นี่เป็นลูก ลูกสาวบ่ได้พ้อกันประมาณ สิบกว่าปีเกือบซาวพู้นแหละ อันนี้ก็เป็นหมู่ๆเพิ่น